ในที่สุดลุงแมวก็กลับมาแล้วครับ หลังจากไปเว่นเวอร์นะครับ พักใจอยู่หลายสัปดาห์ในที่สุดลุงแมวก็รวบรวมพลังใจกลับมาทำวิดีโออีกครั้ง ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่ทักทายกันมานะ แล้วก็แสดงความคิดถึงเป็นห่วงเป็นใยลุงแมวว่าลุงแมวหายไปไหน ลุงแมวยังสบายดีนะครับ ไม่มีโรคภัยใดๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าพลังเริ่มมาละ ก็ได้เวลาที่ลุงแมวจะกลับมาประจำการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าพลังคราวนี้เนี่ยจะชาร์จไปถึงช่วงปีใหม่ได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องได้แหละ ยังมีวิดีโออีกเยอะเลยนะครับที่ลุงแมวอยากทำนะ แล้วก็ยังดองงานรีวิวไว้เพียบเลย พอคิดว่าจะเริ่มกลับมาทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าเอ๊ะทำวิดีโออะไรดีนะ แล้ววันนี้ตื่นเช้าตรู่มานะครับ ก็พบว่าโอ้โปรโมชั่น 12.12 ในที่สุดก็ออกมาแล้ว เหมือนกับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ สมชื่อลุงแมวป้ายยา งั้นลุงแมวต้อนรับการกลับมาของตัวเองนะครับ ด้วยการทำวิดีโอโปรโมชั่น 12.12 ดีกว่า เร่เข้ามาครับ เร่เข้ามาเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายผู้อยากเสียเงิน เรามาดูกันนะครับว่า 12.12 นี้มีอะไรน่าซื้อบ้างนะครับ ในแวดวงเกมคอนโซล ลุงแมวอยากจะเริ่มจากฝั่ง Lazada ก่อนนะ เพราะว่าเขาก็มีร้านเจ้าประจำนะครับ ก็คือร้าน Nadz อันแรกเลยนะครับ ใครที่คิดจะซื้อ 12.12 นะครับ ลุงแมวแนะนำให้ไปกดเก็บคูปองไว้ก่อน เขาจะมีคูปองปล่อยออกมาเป็นระยะนะครับ ให้เราเก็บสะสมแล้วก็เอาไปใช้ในวันที่ 12.12 ลุงแมวทำลิงก์ไว้แล้วนะครับ ที่ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกนะครับ คลิกเข้าไปได้เลย ถ้าท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการซื้อของนะครับ ลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปเด้อ เพราะฉะนั้นนะครับ ภารกิจแรกใครที่คิดจะซื้อของวันที่ 12.12 นะครับ ก็คือไปเก็บคูปองไว้ก่อน เก็บไว้ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อมันก็แค่ไม่ได้ใช้เท่านั้นเองนะ แต่อย่างที่ว่านะครับ คูปองนี้แจกเป็นเวลา เพราะนั้นเช็คเวลาดูดีๆนะครับ ว่าแต่ละคูปองเนี่ยเขาแจกกี่โมง อย่างเช่นคูปอง 50% นะครับ ที่จะแจกตอน 10 โมงของวันที่ 10 เนี่ย ก็แจกแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ตอน 10 โมงนะ ก็คลิกเข้าไปรัวๆนะครับ แล้วก็ไปเก็บคูปองไว้ก่อนเด้อ โอเคครับ พอเรามีคูปองแล้วนะ ลุงแมวไม่แน่ใจนะว่าคูปองเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้กับโปรโมชั่นของตัวร้าน Nadz หรือเปล่า แต่เท่าที่ติดตามผ่านมานะครับ ก็เหมือนกับว่าเขายอมให้ใช้นะทั้งตัวคูปองของ Lazada เองนะครับ คูปองของร้าน Nadz นะ แล้วก็โปรโมชั่นลดราคาสามารถใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับ ตอนที่เขาขาย โดยโปรโมชั่นร้าน Nadz นะครับ วันที่ 12.12 ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง ก็คือคืนวันที่ 11 นะครับผมอย่าเพิ่งนอนนะ พอเที่ยงคืนปุ๊บนะครับ เราก็เข้าไปที่ร้าน Nadz ของ Lazada แล้วก็มีเวลาแค่ 2 ชั่วโมงนะครับ ในการซื้อโปรโมชั่นเหล่านี้ ลุงแมวก็ทำลิงก์ไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับ ผมสามารถคลิกลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะทำการ bookmark ไว้นะ วันที่ 12.12 นะก็จะได้ไม่ต้องเข้าหลายจังหวะนะครับผมกดทีเดียวก็เข้าถึงได้เลย อันแรกนะครับที่น่าสนใจมากๆนะก็คือ Nintendo Switch Lite นะครับราคาเหลือ 4,990 บาท อาจจะไม่ได้เป็นราคาที่ต่ำที่สุดนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นราคาโปรโมชั่นที่ยังไม่ได้รวมคูปองต่างๆนะ แล้วก็ด้วยราคาประมาณ 5,000 บาทนะครับ 4,990 บาทลุงแมวว่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเลย ถ้าซื้อได้ราคานี้นะครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นราคาที่แพงแน่นอน ซื้อได้แฟนไม่ว่าแน่ๆครับผม ต่อไปนะครับ Switch กล่องแดงนะเหลือ 8,790 บาท เช่นเดียวกันนะครับราคานี้ก็ไม่ได้ถูกที่สุดนะเราเคยเห็นมาแล้วนะครับ Switch กล่องแดงเหลือประมาณ 7,000 กว่าบาท แต่ก็อย่างที่ว่านะครับอันนี้เป็นราคาลดเฉยๆนะถ้าท่านผู้ชมมีคูปองใดๆนะครับสามารถใช้ได้เนี่ยมันก็จะลดราคาลงไปอีกนะ แล้วก็สำหรับสายคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับลุงแมวยังมองว่า Switch กล่องแดงนะจุดนี้เนี่ยยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ ได้ทั้งหน้าจอที่ใหญ่ประมาณนึงนะน้ำหนักที่เบากว่าตัว OLED นะครับแล้วก็ราคาที่ไม่แรงเลย ถ้าใครหาเครื่อง Switch นะครับที่ตอบโจทย์นะความประหยัดนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยลุงแมวว่า Switch กล่องแดงน่าสนใจทีเดียวครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเครื่องพรีเมียมนะครับผม Switch OLED นะเหลือราคา 13,790 บาท ราคาก็โอเคทีเดียวนะครับก็พอๆกับโปรโมชั่นที่ผ่านๆมานะแต่ก็อย่างที่ว่านะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมคูปองถ้ารวมคูปองราคาอาจจะลดลงไปกว่านี้ได้อีก แล้วก็สำหรับลุงแมวนะครับที่ซื้อราคาเต็มไปนะลุงแมวจำไม่ได้ละ 17,900 หรือ 16,900 นะครับเทียบกับราคานี้ยังไงก็ดีกว่ากันมาก ห่างกันไม่กี่เดือนนะครับราคาลงไปขนาดนี้เลย เขาบอกว่าของมีจำนวนจำกัดนะลุงแมวไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่ายังไงนะเพราะจริงๆราคานี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นราคาที่น่าตื่นเต้นอะไรมากนะครับน่าจะมีจำนวนของเยอะอยู่ แล้วก็ณจุดนี้นะครับคิดว่าทั้ง Switch Lite Switch OLED นะครับแล้วก็ Switch กล่องแดงเนี่ยก็ไม่ได้ขาดตลาดนะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับไหนๆก็อยากจะได้ของเซลล์แล้วนะตามล่าหาของเซลล์สนุกๆช่วง 12.12 นะครับลุงแมวก็แนะนำว่าเที่ยงคืนนะครับก็กดเข้าไปเลยนะอย่ารีรอ ตัดสินใจไปก่อนนะครับว่าวื้อหรือว่าไม่วื้อนะถ้าจะวื้อแน่ๆเนี่ยพอเที่ยงคืนก็กดเลยนะครับผม ไม่อย่างนั้นนะครับคุณอาจจะเจอโปรโมชั่นในชั่วพริบตานะไม่กี่นาทีก็หมดนะครับผมก็อาจจะเศร้าเสียใจอุตส่าห์รอกันมาตั้งหลายวัน ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเขายังมีเครื่อง Xbox Series S ด้วยนะครับขายอยู่ที่ราคา 12,990 บาท ราคาน่าสนใจเลยนะครับผม แล้วก็มีเจ้าตัว Oculus Quest 2 ด้วยนะตัวนี้ลุงแมวรู้สึกสนใจนะครับเพราะว่าเป็น VR ที่ลุงแมวเข้าใจว่าน่าจะไร้สายแล้วนะ ใครอยากมีเครื่องนะครับเพื่อเข้าไปสู่ Metaverse นะเครื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาก็โอเคนะก็พอๆกับตัว PlayStation นะฮะ 12,990 บาทกับ 16,490 บาท ลุงแมวเริ่มสนใจจริงจังแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวลุงแมวลองไปค้นดูก่อนนะครับว่าเจ้าตัว Oculus Quest เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ถ้าโดนใจนะครับ เดี๋ยวลุงแมวเอามาทำวิดีโอป้ายยากันต่อ ของมันต้องมีนะทำคอนเทนต์นะ นอกเหนือไปจากฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ เครื่องเล่นเกมนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีแผ่นทั้งตัว PlayStation 4 นะครับ PlayStation 5 นะ แล้วก็มีแผ่น Nintendo Switch มาลดราคาด้วย เช่นเดียวกันนะครับ เวลาก็คือเที่ยงคืนถึงตีสองนะทำไมต้องกำหนดเวลาโหดขนาดนั้นด้วย ใครอยากได้ของถูกก็ไปกดกันได้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะลุงแมวก็ทำลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วเด้อ อ๋อลืมบอกไปครับในการซื้อแผ่นเกมนะลุงแมวอยากให้ดูดีๆนะครับ ทั้งในเรื่องโซนนะครับ แล้วก็ภาษาที่รองรับ ให้มั่นใจนะครับว่าเป็นโซนที่เราอยากได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีภาษานะครับ เช่น บางเกมเนี่ยรองรับภาษาไทยนะ ก็ต้องเช็คให้ถูกต้องนะครับ ว่ามีภาษาไทยจริงๆนะ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อจากร้าน Nadz นะครับผมในช่วงก่อนนะครับ ช่วง 11.11 นะก็มีท่านผู้ชมหลายท่านซื้อไป แล้วก็มี complain เยอะเหมือนกันนะครับ ในแง่ที่ว่าส่งของช้านะ เข้าใจว่าช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ 11 11 12 12 เนี่ยคนน่าจะสั่งของเขาเยอะมากๆ ก็ทำให้ได้เครื่องช้าหน่อยนะ อาจจะเสียอารมณ์ไปประมาณนึง แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยก็แลกมากับราคาที่ถูกกว่าปกติมากเหมือนกันนะ แต่ลุงแมวคิดว่าถ้าซื้อตอนนี้นะครับ 12 12 เนี่ยน่าจะทันช่วงปีใหม่นะเขาน่าจะส่งให้ท่านผู้ชมได้ก่อนนะครับ แต่นี้ก็ไม่ชัวร์นะครับ ไปเช็คข้อมูลกันดีๆนะ แล้วก็ถ้าคิดจะซื้อจากร้าน Nadz ในช่วงโปรโมชั่นที่มันเข้มข้นแบบนี้ก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาแบ่งปันกันนะครับ ผมก็จะได้ใจร่มๆตอนสั่งนะ ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฝั่ง Shopee กันบ้าง ฝั่ง Shopee นะครับณจุดนี้ที่ลุงแมวลองค้นดูเนี่ยยังไม่ได้มีร้านไหนนะครับ มีโปรโมชั่นที่แบบว่าลดราคาตัวเครื่องไปเยอะๆ แต่ว่าเขาจะเน้นแจกโค้ดนะครับผม ก็มีทั้งแบบที่เป็นคูปองนะครับ ที่เราต้องไปกดเก็บเอานะ มีทั้งแบบลด 50% ลด 1,500 บาทนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขนะว่าใช้ยังไง แล้วก็มีทั้งพวกโค้ดนะครับที่ใส่ตอนเช็คเอาท์นะ ก็คือทำการซื้อของนะครับ แล้วก็เขาจะมีให้ใส่โค้ดลดราคา ก็ใส่โค้ดพวกนี้นะครับ ก็จะได้ลดราคา ซึ่งลุงแมวก็ทำ list โค้ดไปแล้วนะครับ ทั้งตัวคลิกเพื่อเก็บคูปองนะ แล้วก็โค้ดต่างๆนะครับ ก็ลงไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้นะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ลุงแมวยัง list ร้านอื่นๆนะครับ ร้านเกมใหญ่ๆที่คนมักจะเข้าไปซื้อเป็นประจำนะ มี list อยู่ในตัวคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ก็ลองเช็คดูว่าร้านอื่นๆเนี่ยเขามีโปรโมชั่น 12.12 อะไรบ้าง เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณทำการเช็คข้อมูลนะ <laughs> แล้วก็ทำการบ้านนิดนึงนะทำภารกิจนิดนึงนะ คุณก็สามารถไปตอบคุณแฟนได้นะครับ ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำการบ้านเรียบร้อยแล้วนะ เราพยายามทำให้ได้ของที่ถูกที่สุดนะครับ คุณแฟนก็จะได้ไม่ต่อว่ากันได้นะ อันนี้พูดเล่นตลกๆฮาๆเฉยนะครับ จริงๆคุณแฟนให้ซื้ออยู่แล้วแหละ ลุงแมวรู้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่น 12.12 นะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวลุงแมวมาอัปเดตกันอีกทีนึง ลุงแมวขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ลุงแมวเลยนะ ลุงแมวรู้สึกซาบซึ้งสุดๆเลยครับ เดี๋ยววันที่ 13 นี้นะครับลุงแมวก็จะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะ หลังจากรอมานานนะครับโมเดอร์นามาสักที ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ